สวัสดีครับผม IXQ นะครับผม และวันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆนะครับผม
ย่า สวัสดีครับผมกองเองนะครับเนี่ยผมเจ้าของช่อง IXQ เองนะครับนี่ครับลูกน้องผมเลยทั้งตากล้องทั้งนี่ครับไอ้สูงนี้แล้วก็คนนี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม
มันช่องกู
เอ้าแล้วมึงพูดเนอะตามกูทำไม ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ ตะวันเองค่ะ
เฮ้ยเป็นปะวะ
มันเป็น
ไม่บอกตั้งแต่แล้วเออเออเนอะเนอะ
ไม่บอกตั้งแต่แรกแม่ก็เป็นด้วยกันนะเออเนาะใช่ไหม
โอ้ขนตูดลุกเร็วอะ
ที่เราเอาเพื่อนมาผมต้องเป็นคลิปที่พิเศษแน่นอนครับผม
พิเศษใส่ไข่ใช่ไหม
ใช่ใส่ไข่อร่อยจะบ้าเหรอไม่ใช่ ถือว่าพิเศษนะผมวันนี้เราจะมาทำคลิปมวยอุปสรรคนะครับผม กติกาในวันนี้นะผมเราจะมีต่อยกันทั้งหมดสามคู่ คู่ละสามยก ยกละสองนาทีนะครับผมออกแรงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยกแรกเราจะต่อยโดยการที่พันมือต่อย ยกที่สองเราจะพันขา และยกที่สามเราจะปิดตาต่อยนะครับผมในสนามนี้จะไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ แต่เราจะชนะใจคนดู ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง
ตัด
ไป
ตี จะทำกูเลย
ตะวันเก่งสุดครับ
ผมบอกแล้วผมต่อยเป็น ยกที่หนึ่ง ไป เดินดิเดินไปดิเดินเลยสองทีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้กระจอก
อะไรเมื่อกี้อะไรอะไรเออกระจอก มามามา
มือมันพัน
เอายก เดินเดินไปดิเดินเดินเดินเฮ้ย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 เย็นเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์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 
มันจะรวมมันไปร้อยเหรอ เฮ้ย
ใจเย็น
อย่าทำยัง
ไปไปดิไปดิ มองทีอะ
โอ้โหเข้าปากกูเลย
อ๋อจบ
เออเข้าปาก
เฮ้ยอย่าต่อยขาอย่าต่อยขา
ใจเย็น
เฮ้ยเย็นเย็นเย็น
กูไม่ดูมวยอ่ะ
ไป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 ดีไปดี
เฮ้ยเมื่อกี้กูจะล้มแล้วเว้ย
ไปไป เฮ้ยเย็ดเอ้ย ยี่สิบวิ ยี่สิบวิยี่สิบวิ
แปะแปะแปะแค่นี้ สะบัด
เฮ้ยเย็ดเย็ด
สะบัด
ยัง จะครบแล้วห้าวิ
ห้าสี่สามสองหมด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 โอเค ยกที่สองพันขา
ชุบ ดีใจตีกูด้วย
ไปไปไป
ระวังขาเดี๋ยว
ไอ้กล้องไปเลยขา เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไว้สองว่ะระวังนะระวังนะปลอดภัยปลอดภัย
โอ้ยเจ็บ
เอาเลยเอาเลยต่อเลย
เดี๋ยวไปหากรรมการ ไม่จะคว้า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 
เฮ้ยมึง เฮ้ยมึงเล่นกระโดดขากระต่ายขาเดียวมั้ย
ตัวยันตัวยัน
ไม่เอาไม่เอา เดิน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 มาใกล้ๆ
เอาลุก
เฮ้ยออกมาอีกออกมาอีกเอ้ยไปยืนอะไรนั้นออกมาอีกเอ้ยเฮ้ยเย็ดเย็ด เฮ้ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ
กรรมการช่วยกันด้วย กรรมการช่วยด้วยโอ้ตาย
ไปต่อยไอ้กล้องต่อยไอ้กล้องกล้อง กล้องเหนื่อยไอ้กล้องเหนื่อย
เฮ้ยพี่ลุกขึ้น
ไม่ได้ลุกขึ้นเอาเร็ว
นับเอานับเอาจานนับดิจานนับดิ
เอาดิเอานับนับเอาหนึ่งสองสามสี่
ยืนอยู่นะ
ห้าหกเจ็ด แปดไหวไหม ไม่ไหวโอเคแพ้
เย้
ไม่ไหว
กูดีใจ
อันนี้ยกนี้นะครับตอนเป็นฝ่ายชนะไปนะผมไปดีกว่าชนะ ที เค โอ ผมกับตะวันยกแรกกูมาถึงจุดนี้แล้วเหรอวะเนี่ยแข่งด้วยเป็นกรรมการด้วยสุดยอดไม่มีใครทำได้อ่ะ
Very good very good
มาชก เอ้ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
โอ้ โอ้ โอ้ยอมยอม
เฮ้ยยัง
อ๋อยัง
ยังยังเฮ้ยเฮ้ย เอามาครับเฮ้ยเฮ้ยไอ้หน้าเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บเฮ้ยปึ๊บเฮ้ยอะปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยไม่ใช่เหรอไม่ใช่ เอ้ยเย็ดเย็ด
เทพหลุด
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เฮ้ยทำไมกูเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียววะ
ต่อยไม่โดน พี่ดูมือผม
เฮ้ย
ดูมือการดูมือดิการมัดเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยต่อต่อต่อ
ส่งเวลาไว้เหนื่อย ไว้แผล
เฮ้ยเฮ้ยอีกเยอะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย มา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเขาอ่านเกมอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูว่าสองร้อยไอคิวเออ กูสองร้อยไอคิวบอกเลยสองร้อยไอคิว
ไม่ไหวไม่ไหวอ่อนอ่อน
สองสองร้อยไอคิวเออ
อ่อน เนี่ยสองร้อยไอคิวป่ะล่ะดูไว้ดูไว้
เนี่ยดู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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมสองทีมันเหมือนยี่สิบปีเลยวะ
ใช่พี่
เออหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เหนื่อยจริงเออขอโทษแล้วกันที่พูดเลยยกเมื่อกี้ เขาพูดกัน ไปไปดูยกสอง
ไปยกสองครับ
ยกที่สองครับทุกคนมาชก เฮ้ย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 
น็อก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 
โอ้ยโอ้ยเจ็บหลัง
โอ้จานไม่ save เลยโอ้จาน
มามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยพูดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยจานของมัดเป็นปะเนี่ยดูขาดิ เหงื่อมันออกเหงื่อเหงื่อออกขา
เหมือนกันเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าปากแซ่บกับเรา
ยกนี้ไม่ค่อยเร็วนะไม่ค่อยเร็วนะยกนี้ เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์เป็นไร
ล้ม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 มันลื่นมันลื่นคือมันลื่นมา
พี่กี่นาทีแล้ว
หนึ่งนาทีเพิ่งหนึ่งนาที
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เออเออ ดูดูดูไหวไหวไหว เอ๊ะมวยมีที่ไหนอะไร
มวยช่วยนักมวยรู้จักปะครับ
มีที่ที่เดียวแหละไม่มีที่ไหนหรอก
มีมีที่นี่ที่เดียวนี่ที่ที่ไหน
ก็ที่นี่ไงช่อง IXQ ไง
ช่อง IXQ ก็ติดตามด้วย
ใช่ต่อย
เดี๋ยวส่งคลิปนี้ให้นะถ่ายรูป
ปุ๊บ
ไอ้ที่ตรงตรงเมื่อกี้เมื่อกี้ตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
เออสองนาทีแล้วสองนาทีแล้วสองนาทีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคสองนาทีแล้ว
ไม่เอานะเกรงใจ
ยกที่สามนะฮะ
มา
สามสองหนึ่งไฟ
ที่อยู่ไหนวะ
พี่คิวมีอะไรพี่มีอะไรพี่
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เอ้ยมีอะไรพี่เอ้ย
เฮ้ยเสียงเบาเสียงเบาเสียงเบา ที่อยู่ไหนวะ
เฮ้ยทำไมทำไมเขาแม่นจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยต่อยมั่วไอ้ตะวัน
พี่คิว พี่คิวพี่คิวพี่คิว พี่คิวมีอะไรพี่ผมรู้เดี๋ยวผมต้องเดินหน้า
ไหนวะ
เอ้ย ห้ามโกงนะห้ามโกงนะห้ามโกงนะ ห้ามโกงห้ามโกงนะ ห้ามโกงนะครับห้ามโกง
เอาลง
ตรงไหนตรงไหน
เอาลง
พี่พี่
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
กล้องอ่ะกล้อง
มามาเดี๋ยว
หมดแรง
กล้อง
ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมาเดี๋ยวช่วย
เลยอะ
เอาเว้ยไม่เอาพี่เอาพี่แล้วโกงเหมือนกันเหรอ
ไม่ได้โกง
เอาแล้วโกงเหมือนกันเหรอ
ผ้ามันหลุดหลุดอยู่ตรงคอเห็นไหมนะ
เออ
ต่างคนต่างโกง
ดูมันเดี๋ยวดูมันมันบอก
เฮ้ยสนุกกับโกงคน
เอาใหม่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 
โอเคเอาใหม่ห้ามโกงเกมนี้ห้ามโกง
อันนี้ อันนี้จริงจังแล้วจริงจังแล้วมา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 
จริงจังโอเค
สามสองหนึ่งไฟ
เออ
ผมเปิดมาจะต่อยกรรมการ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ย
เออ เฮ้ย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 
แยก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 
เฮ้ย
เอาแย่แย่โอเคแย่ยืนยืนยืน
ไอคิวทำไร
เฮ้ย
ต้องแย่แล้วพี่
ตรงไหนวะ
ตรงไหน
เอาเอา
เอาเอา
เอา
อ่าแยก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 
มา
เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเอ้าอะไรเปียกๆอ่ะ น้ำเหรอ
เอ้ยเจ็บตีนเจ็บตีนโอ้ยโอ้ย
โอ้อะไรเอา
ไปเลยแยก
เจ็บตีน
ตรงไหน
แยกแยก
ตัวครับตัวครับตรงไหนไม่รู้ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแยกแยกแยก
มามามาต่อ
ไม่ได้ทำน้ำเลย
ไหนวะเชิญนมดิ
ตรงไหนพี่ตรงไหนอะ
เชิญนมดิ
ตรงไหนตรงไหน
เออโอเค
ชนเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยตรงไหนเอ้ามันนี่ผมผมจะต่อยหมัดต่ำอย่างเดียวแล้วผมบอกเลยผมจะต่อยหมัดต่ำอย่างเดียว เอ้ยไม่ได้เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงโกงปะเนี่ย
ไม่โกงไม่โกงไม่โกงมีอะไรเอ้ามีอะไรเอ้ย
เอาตุ้ยเอาตุ้ย
เอ้ยปล่อยปล่อยจานจานปล่อยเอาปล่อย ไม่ได้
โกง
แยกแยกแยก
เอาพาเลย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 เดี๋ยวเดี๋ยวพาเลยพาเลยไม่โกงไม่โกงไม่ได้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 โกงเลยเมื่อกี้พาหลุดมันเป็นมันเป็นเหตุสุดวิสัย
โกงกูเหรอ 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 ฮะ ไหน
ไม่โกงเมื่อกี้พาหลุดจริงๆเมื่อกี้พาหลุดจริงๆไม่มาที่มีมาก่อนเมื่อกี้ไงใช่ปะ
ใช่เหรอ อาหลุดเหรอ
ใช่ถ้าถ้าไม่เชื่อลองถามคนดูได้
จริงเหรอ
ใช่ครับผมผมเป็นผู้ผมคือผู้บริสุทธิ์ครับผมครับ
อาหลุดจริงเหรอ
ผู้บริสุทธิ์โนหนึ่ง
สองนาทีแล้วพอสองนาทีพอดีนะ
เก่งเก่งก็ได้
โอเคโอเคโอเคเห็นยอดเยี่ยม อะไร
อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไร
อะไร อะไรเมื่อกี้มีอะไร
ไม่มีผมผมบอกว่าผมว่าติดตามด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่ะ
โอเค คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็วันนี้นะผมสนุกพอสมควรนะสนุกสนุกตัวโกงอะครับตัวดิโอ้โห
อะไรผู้บริสุทธิ์เอ้ยพี่เรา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 สนุกแล้วคนดูสนุกป่ะพี่
สนุกสุดยอด
สนุกอ่ะ
ยอดสนุกเออคนดูสนุกเราก็พอใจเออไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอ้ย สามคนดู
subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผม
ตามทางเฟซเฟซบุ๊กได้นะครับ
อ่ะเพจเพจผมด้วย นะ
เพจอะไรพี่
IXQ
ไอคิว
เออ
ที่เขาที่เขาที่เขาคิดสนุกสนุกปะ
เออใช่ถูกต้องเฮ้ยพูดกี่ทีก็มันหล่ออ่ะเออ
เออแน่นอน
ไม่ใช่เพจที่ลงไปโป้เหรอ
แน่นอนแน่นอน
เฮ้ยอะไร
ทำไมเขาโดนทอดทิ้ง
โอเคแล้วผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ปุ้งเลย